You gon' hold that, hold that.
ลุงขอดูหีวัวหน่อยดูหีกูเนี่ยอะเนี่ยหีกูเนี่ย
I leave a legacy of blood and fury.
ลุงเงินเราชนะจะเข้าอีกเมื่อไหร่
Those greedy bastards are never satisfied.
Fuck you.
You're asking the wrong, wrong person for kindness.
ตันเล่นทำไมสมานเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ยโอ้ อะไร เฮ้ยสลัน มึงเล่นอะไร มึงเล่นอะไร
มาหาแดกบ้างไอสัตว์ไม่ใช่รอเงินแต่รัฐบาล
Ultimate.
คนละลุงห่วย
Those greedy bastards are never satisfied. Yes.
ลุงตัดผมน้องชมพู่ไปทำอะไร โอ้ยมันคนละลุง ลุงเงินเราชนะจะเข้าอีกเมื่อไหร่ทำมาหาแดกบ้างไอสัตว์ไม่ใช่รอเงิน
Legendary!
แต่รัฐบาล
Legendary!
พี่ไม่มีสวนลองกอง มีแต่โลยาดอง นวลน้องคงน้ำตาน้องเพราะพี่นั้นอาบแต่น้ำคง อยู่กับพี่นี่มันลำบากนะ หรือว่าน้องจะลอง
ไก่แล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอ
Your tower has been destroyed. Shut down.